ด้วยความหิว หลังจากเจ็บท้องมา 2 มื้อ มื้อนี้ปกติทุกอย่าง แต่ว่าเหงากินหญ้าบ่ค่อยดีปานใด ซอมเบิ่งสิเจ็บท้อง 9 เดือนกับ 5 มื้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใดหรือสิคลอดมื้อใด เพราะว่าเป็นงัวสมโต ถ้าเป็นสมหลอดนี่ เขาสินัดมื้อได้ตามนัดเลย แต่ว่านี่เป็นงัวสมโต มันก็สิมีกำหนดเลยไปอีกแน่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นมื้อใด ก็รอลุ้นนำกัน สิเป็นปีใหม่หรือปีเก่า เดี๋ยวรอบหน้าสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่ง พุ้นน่ะนมเพิ่น เอ้ย เป็นตาดูดแซ่บคักพี่น้องเอ้ย เป็นอ่านตันอยู่ เดาซ่อยกัน คาดว่าสิเป็นตัวแม่